สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ข่าวสยามสิงห์บุรีนิวเอง ได้นำท่านผู้ชมมายังเทศซอยเทศบาล สี่สิบสอง ตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นที่ตั้งของกลุ่มประดิษฐ์ดอกไม้ที่สร้างความสวยงาม แล้วก็เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ซึ่งดอกไม้ประดิษฐ์นี้เป็นดอกไม้ที่เอ่อมาจาก ชุมชนในหมู่บ้านค่ะ ซึ่งผู้ที่ แล้วก็ทีมข่าวสยามสิงห์บุรีนิวเองก็ขอเชิญท่านผู้ชมไปรับชมการประดิษฐ์ดอกไม้ที่สวยงามกันค่ะว่าประดิษฐ์กันอย่างไร แล้วก็มีความสวยงามเช่นไรค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชม นี่คือสบู่ของเราค่ะ เป็นสบู่ ที่ผลิตมาจากกากกาแฟนะคะ และน้ำผึ้ง ซึ่งสูตรของเราเป็นสูตรที่ผลิตจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ใช้แล้วจะทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นค่ะ อันนี้คือสบู่สบู่กาแฟนะคะ ส่วนผสมของของสบู่กาแฟมีน้ำผึ้งกับกากกาแฟค่ะ คุณสมบัติของสบู่กาแฟจะทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าในตัวน้ำผึ้งเนี่ย มีสารสกัดที่ทำให้ผิวเราเนี่ยนะคะ คงความชุ่มชื้น ไม่หยาบกร้านนะคะ อันนี้นะคะคือสบู่มะเขือเทศค่ะ สบู่มะเขือเทศจะทำให้ผิวพรรณผุดผ่องสวยงามและได้ผิวที่อมชมพูเนียนนุ่มน่าสัมผัสค่ะ อันนี้เป็นสบู่ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ซึ่งเรานำนำเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบดผสมกับตัวสบู่ทำให้ได้เนื้อสบู่ออกมาเป็นแบบนี้ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ถ้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะดิฉันนำท่านผู้ชมมายังกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือคุณ รพัฒน์วลีเทียมพันธรประธานกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากทราบว่าโครงการนี้ท่านมีความริเริ่มมาจากที่ไหนคะ
อ่าอันนี้เริ่มมาจากตัวของเราที่เราไปฝึกอาชีพมา อ่า แล้วก็พอเรามาฝึกอาชีพอ่าพอเรามาทำ โครงการงานของเรามันออกไปได้ เราก็เลยมาเห็นว่าอ่าสมาชิกในชุมชนเราอ่ะเกิดการว่างงานเยอะขึ้นเราก็เลยเลยชวนสมาชิกอะมาร่วมกลุ่มกับเราเพื่อทำโครงการนี้ค่ะ
ค่ะเอ่อดอกไม้ที่ประดิษฐ์ขึ้นมานี้เป็นรูปแบบที่นำมาจากที่ไหนคะ
อ่าอันนี้เราก็เลียนแบบจากธรรมชาติด้วย ค่ะก็เราไปเห็นว่าเออตัวไหนที่แบบมันสวยงามเราก็เออลองทำดูอะไรเงี้ยให้มันเลียนแบบธรรมชาติแล้วก็คนมาเห็นก็ ก็สนใจที่จะมาสั่งซื้อของเรา
แล้วส่วนใหญ่คือครูฝึกสอนนี่เป็นใครคะ
ก็เริ่มจากที่ตัวเราเราเราไปฝึกอบรมมาแล้วแล้วเราก็เกิดไอเดียว่าเออเราอยากทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะหลายๆอย่างเราก็เลยเอามาศึกษาแล้วลองมาทำดูค่ะพอเกิดมาก็มีอ่าลูกค้าที่สนใจมาดูสินค้าเราแล้วก็มียอดสั่งออกมาว่าเอออยากได้แบบนี้นะแบบนั้นเราก็ศึกษาค่ะแล้วก็ทำ
ค่ะแล้วแล้วคุณพัชรีเองนี่มี เอ่อความเกี่ยวข้องกับชุมชนยังไงคะ
พอดี ตัวตัวเราเองเป็นประธานชุมชนเนื่องจากอ่าชาวบ้าน อ่าเห็นว่าเราเป็นคนทำงานเขาก็เลย เขาก็เลยเลือกเราไปเป็นประธานชุมชนแล้วเราก็เลยเป็นเหมือนเป็นผู้นำอะค่ะเพราะนั้นเราก็ ความเป็นผู้นำเราก็อยากเออเห็นชาวบ้านเขาไม่มีงานทำเราก็เลยอยากจะให้เขามีงานทำเราก็เลยทำโครงการนี้ออกมาค่ะ แล้วก็เป็นอ่าประธานโอท็อปด้วยของอำเภอบางระจันค่ะก็เลยมีโอกาสดีๆหลายๆอย่างที่เข้ามาสู่ตัวเราเราก็เลยเอามาอาชีพอะอาชีพ
ค่ะก็ไม่ทราบว่าที่มาที่ประดิษฐ์อุปกรณ์เนี่ยมามาจากไหนคะ
อ่าอันนี้อันนี้ตอนแรกที่เราเริ่มมาเนี่ยคือทางกศนเขามาเห็นงานของเรา เขาก็เลยเอาเข้ามาสนับสนุนเรา ก็มาเอาเอางบมาลงให้เราเพื่อ
อืม
มาฝึกอาชีพ
คือเป็นงบประมาณที่มาช่วยเหลือหรือไงคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะงบประมาณเพื่อเอามาฝึกอบรมอาชีพให้เกิดขึ้น
อ๋อแล้วอุปกรณ์ต่างๆวัสดุต่างๆที่เอ่อเป็นมาจากที่ไหนอะคะ
ก็งบประมาณเอ่อวัสดุอุปกรณ์นี้เราก็เราก็ซื้อมาค่ะซื้อจากที่ว่างบที่เขาสนับสนุนมาค่ะ
อ๋อซื้อมาจากแหล่ง
ซื้อมาจากแหล่งที่ที่ที่มีอยู่อะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วอ่าผู้ที่มาประดิษฐ์ดอกไม้ต่างๆเนี่ยเป็นบุคคลที่มาจากที่ไหนคะ
ก็เป็นคนในชุมชนของเราเนี่ยค่ะ
คนที่ว่างงาน
ค่ะ ที่ว่างงาน
อ๋อ อ่านอกจากคุณ พัชรีเองเป็นเป็นผู้ดูแลโครงการไม่ทราบว่าที่นั่งอยู่ที่นี่คือเอ่อมีหน้าที่อะไรกันบ้างคะ
ก็สวัสดีครับ ผมพนมวัฒน์เก็บจันทรนะครับ ก็มีตำแหน่งในกลุ่มนะครับ ก็เป็นเลขานะครับก็คอยดูแล
ค่ะชื่อสุรดานะคะ เป็นทายาทค่ะ แล้วก็เป็นคนช่วย การออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะแล้วก็แพ็กเกจ
อ๋อเป็นผู้ออกแบบสินค้าต่างๆ ให้เก๋ไก๋และทันสมัยขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วสินค้าต่างๆที่เวลาผลิตออกมาแล้วเนี่ยเอ่อบุคคลที่มาช่วยทำนี่เขามีรายได้มาจากตรงไหนอะคะมาช่วยแล้วมีรายได้ยังไง
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นฝีมือแรงงานเราที่มีทักษะนะครับตอนนี้เวลาเราได้ออเดอร์มาเราก็จะให้ผู้ที่มีความชำนาญแต่ละตัวเนี่ยเอาไปทำ นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นแล้วเราก็เอาไปส่ง ก็คือรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ให้เขาไป
แล้วเอ่อสมมติถ้าผลิตผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยมีอะไรที่เป็นที่รองรับคะว่าสินค้าคุณจะไปจำหน่ายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้เรามีตลาดหลักอยู่ที่จตุจักรนะครับแล้วก็ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปของฝาครอบครองนะครับแล้วก็คลังพิทยา
พยายาม
คลังพิทยาเซ็นเตอร์ครับผมที่ว่าเป็นเป็น รับออเดอร์เรา นะครับแล้วส่วนใหญ่ที่ที่ตลาดหลักเราว่าที่จตุจักรครับแล้วก็มีที่หนึ่งสถาบันราชภัฏสวนสุนันทานะครับอันนี้ก็เป็นไม้ประจำสถาบันแล้วก็ไม้ประจำแบบ เวลามีงานอย่างเงี้ย เทศกาลขนมไทยเงี้ยเราจะสั่งครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะทราบทางทายาทนะคะเป็นผู้ออกแบบสินค้าเอ่อออกแบบทางด้านไหนคะ
อ่าส่วนมากจะใช้เป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์
เป็นแท็กเป็นแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือดึงจาก
เป็นข้อมูลใช่ค่ะดึงดึงข้อมูลจากมือถือแล้วก็ไปทำเป็นรูปแบบรูปเล่มแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือลูกค้าที่เข้ามาดูส่วนใหญ่ก็คือดูทางในอินเทอร์เน็ตนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบเป็นแผ่นพับโบรชัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าอ่าบางคนเนี่ยเขามาซื้อสินค้าเราแล้วเขาต้องการจะรู้ข้อต้องการข้อมูลต้องการติดต่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำแบบนี้ให้เขาเป็นแพ็กเกจ
ในเชิงสินค้าที่ผลิตมาแล้วเนี่ยจะมีการต่อยอดยังไงบ้างคะ ต่อยอดสินค้าว่าเอ่อจะมีการพัฒนาไปแล้วก็มีสถานที่อะไรที่เป็นจำหน่ายที่ว่า
ตอนนี้เอ่อเรากำลังจะทำเป็นศูนย์นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ เอ่อ ค่ะ
เป็นศูนย์จำหน่ายและรวบรวม
ผลิตภัณฑ์สินค้าที่เอ่อมีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รูปแบบมากขึ้นนี้มีการต่อยอดอย่างไรบ้างคะ
คือตอนนี้นะครับเราอยากจะได้การสนับสนุนจากภาครัฐบาลนะครับในเรื่องศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของอำเภอบางระจันนะครับเพราะตรงนี้ทางตัวประธานเองก็เป็นประธานโอท็อปของอำเภอบางระจันก็มีโอกาสได้รวบรวมนะครับแล้วก็ได้รู้จักกลุ่มผู้ผลิตซึ่ง ผู้ผลิตสินค้าโอท็อปของอำเภอบางระจันเราเนี่ยก็เป็นหลายกลุ่มที่มีทักษะฝีมือนะครับที่สามารถออกสู่ตลาดได้ครับก็เราจะรวมผลิตภัณฑ์ตรงนี้ไว้เป็นที่ศูนย์กลางของอำเภอบางระจันเรา
ค่ะแล้วสินค้าต่างๆที่มีรูปแบบต่างๆมากขึ้นเนี่ยคิดคิดอยู่ไหมคะว่าอยากจะทำเป็นรูปเล่มเป็นรูปแบบที่เก็บ
อ๋อค่ะคิดค่ะแล้วก็ตอนนี้อยากจะทำเป็นเว็บไซต์ด้วยค่ะคือเว็บเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่สามารถตรวจสอบสินค้าได้เลยค่ะ ก็เราจะเอาสินค้าตรงนี้มาเป็นโชว์ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะแล้วในสินค้าที่เริ่มมีจำนวนมากขึ้นแล้วก็รูปแบบมากขึ้นนี่คิดจะทำเป็นรูปเล่มขึ้นมาไหมคะเป็นแพ็กเกจรูปเล่มรูปแบบหนังสือ
สนใจ ตอนนี้กำลังคิดรูปแบบจะทำรูปเล่มอยู่ค่ะ เพราะว่าจำนวนสินค้าของเรามีเยอะใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องการจะนำรูปที่เราเอาไปทำเป็นรูปเล่มแล้วก็จัดเรียงเป็นเซตเป็นประเภทของดอกไม้อะค่ะ
อ๋อค่ะ ในการผลิตรูปเล่มนี้ก็จะต้องมีเงินทุนไหมคะในการทำคุณคิดว่าจะเอาเงินทุนจาก
ตอนนี้ยังไม่มี ตัวค่ะ แต่ว่าอยากได้งบสนับสนุนจากทาง ภาครัฐแล้วก็ทาง หน่วยงานต่างๆสำนักงานต่างๆที่ให้เขาเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ทราบว่านี่คือกำลังผลิตอะไรอยู่คะเนี่ย ใบกล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้
ใบตัวนี้ค่ะใบกล้วยไม้นวลบุรี
อ๋อ
จะมา
ซึ่งซึ่งแยกกันใช่ไหมคะว่าอันนี้คือผลิตใบปั้นใบส่วนอีกคนก็ปั้นดอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ความถนัด
แบ่ง ใช่
อ๋อค่ะแล้วก็เอ่อแบบพิมพ์นะคะ
อ่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใบก็จะมีแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าอันไหน อ่าช่อใหญ่เราก็จะใช้พิมพ์พิมพ์ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
วัสดุอันนี้ก็คือเป็นเป็นวัสดุอะไรคะที่ใช้อยู่
อันนี้อันนี้ก็คือมาจากดินกับลวดนะคะ
ดินนี่คือเป็นดิน ญี่
อ่าดินญี่ปุ่นนะคะ
ญี่ปุ่น
ค่ะ
ก็คือดิน
อันนี้ดินจะเป็นสีขาวแล้วเรามาผสมสี เพื่อให้เกิดเป็นสีแบบเลียนแบบธรรม
ค่ะ ค่ะแล้วที่ทำอยู่ทั้งหมดนี้คือมีแบบทั้งหมดกี่แบบคะ
ตอนนี้เราผลิตผลิต หลากหลายมากเลยค่ะก็ประมาณ ยี่สิบแบบได้นะที่ว่าตอนนี้นะคะที่เราทำอยู่ก็กำลังจะมีออเดอร์ขึ้นมา
ยี่สิบแบบ
เรื่อยๆค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
อ๋อตอนนี้คือออเดอร์ออเดอร์ที่ปั้นอยู่นี่คือสั่งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อยากพูดทำก็ได้กำลังปั้นอย่างเงี้ย
จะถามความรู้สึกไงว่าเป็นยังไงที่มาทำงานเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ
ที่ถือนี่คือ เป็นการผลิตจากมือเราเองเลยใช่ไหมนะ
ใช่จ้ะ
ภูมิใจไหมครับที่จะทำถึงฝีมืออย่างนี้
ภูมิใจมากจ้ะ
ฮะแล้วอันนี้อันนี้คิดว่าจะฝีมือเรานี้จะไปถึงต่างประเทศได้ไหมครับเนี่ย
จ้ะ ได้จ้ะ
คุณผู้ชมนะคะและนี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์จากมือญี่ปุ่นค่ะที่ชุมชนสมหลวงไม้ประดิษฐ์นี้ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะหากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะติดต่อเอ่อรับไป ในเทศกาลต่างๆนะคะหรือว่าเป็นของฝากของขวัญก็ได้ค่ะมาที่ได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ชุมชนไทยเข้มแข็งพัฒนาสู่อาเซียน